สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ มื้อนี้ทางช่องเฮากับสิพา FC มาตามแนวทางตัวเลข ของ ท่านพระอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบนะครับประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นแนวทางสูตรร้อยมาลัยครับ สูตรร้อยมาลัยเงินล้านนะครับของท่านอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบ ครับงวดที่แล้วครับ1 กันยาที่ผ่านมาก็แตก 83 ตรงๆเลยนะครับสำหรับสูตรลอยมาไล่กันนาติดตามนะครับ แนวทางตัวเลขของอวัดป่าสายฟ้าแลบครับสูตรลอยมาไล่งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 นี่นะครับ สิไปในรูปแบบใดสิเดินทางไปที่ทางใดนะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเข้ามาเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันนะครับ
ค่ะแนวทางของนะคะ ปูนะคะ ปูยืนรักมาให้นะคะงวดนี้นะคะเนาะค่ะปูไหมานะคะ ปูไหมาก็คือ3หลัก10นะคะเนาะให้3หลัก10ล่างตัวเดียวนะคะ พี่น้องให้3หลัก10ล่างตัวเดียวนะคะเนาะ ปูไหมานะคะ สูตรลอยมาไล่เฮ้านะคะ แต่ละงวดบ่หลายคู่นะคะงวดที่ผ่านมาพี่น้องก็สิได้เห็นไปแล้วนะคะ ปูไหมาเป็น83เนาะพี่น้องเนาะเข้าตรงๆนะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ ปูก็ให้มา3คู่นะคะเนาะแล้วก็สิมีนะคะ ตัวเลขแนวทางให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องเพราะว่าปูก็สิเฮ็ดลงมาตามปกตินะคะเนาะ แต่ก็บ่ได้สัมภาษณ์ปูเด้อพี่น้องค่ะปูพี่น้องฮู้จักนะคะเนาะว่าเป็นของผู้ใดพี่น้องก็สิรู้ดีนะคะ เป็นหยังคือบ่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะเนาะค่ะชื่อของเพิ่นนะคะก็เป็นอ้อวัดป่านะคะ อาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ได้มาเป็นชื่อนี้นะคะ งวดนี้นะคะ ปูฟันหลัก3นะคะ หลัก3นะคะ อยู่หลัก10ล่างตัวเดียวเลยนะคะเนาะฟันนะคะ3หลัก10ล่างตัวเดียวนะคะ พี่น้องกะถ้าบ่มักตัวที่ปูจับให้นะคะบ่มักนะคะ ที่ปูจับออกมานะคะ สามารถเอา3นี่ไปหาใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาไปใส่ได้นะคะ มีเลขเด่นของเจ้าของนะคะ สามารถจับไปใส่ได้นะคะ ก็คือ3หลัก10นะคะ ค่ะแนวทางตัวเลขของปูนะคะจับให้ FC เพิ่นเบิ่งเนี่ย เห็นบ่น้อพี่น้อง เป็นมืดๆแสง ค่ะสูตรลอยมาไล่นะคะ ปูกับเฮ็ดลงมาใหายแล้วนะคะเนาะ6กับ7นะคะ ปูเอามาจับใส่นะคะ6กับ7นะคะ ปูเอามาจับใส่นะคะ ก็คือหลักหน่วยนะคะ3ปูยืนเป็นหลัก10เนาะพี่น้องเนาะ3ยืนเป็นหลัก10นะคะ แล้วปูก็ให้มาล่างนะคะเนาะ คือมีน้ำกันอยู่แค่3คู่นะพี่น้องก็คือมี37 38 36นะคะเนาะปูให้มาเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องก็ ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ เพราะว่าให้มา3คู่เขียนแขกนะคะ พี่น้อง37 38 36นะคะ ปูฟันไห้นะคะ หลัก10ล่าง3เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องหลัก10ล่าง3เม็ดเดียวนะคะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนะคะสิได้เข้าใจในแนวทางตัวเลขนะคะเนาะว่าเป็นไปมาจังใดนะคะ สูตรลอยมาไล่เงินล้านนะคะ พี่น้องคงสิจำได้นะคะเนาะ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ที่พี่น้องรอคอยนะคะ งวดนี้นะคะ ปูกะมั่นใจคือเก่าพี่น้องมั่นใจคือเก่านะคะ เพราะว่า งวดที่ออก14นะคะ กะเข่า แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะ83ล่างนะคะงวด1กันยากับเข่านะคะงวดนี้ปูกะมั่นใจคือเก่านะคะมั่นใจคือเก่านะคะ พี่น้องว่าจังไดนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ แตกอีกแน่นอนนะคะเนาะ สำหรับแนวทางของนะคะ อาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบนะคะเนาะเฮากับอย่าพลาดนะคะ ติดตามนะคะ ในโค้งต่อๆไปนะคะ ว่าปูสิมีนะคะเลขบนไห้เป็นตัวใดนะคะ เลขดับเป็นตัวใดนะคะ เพราะว่าเลขดับแนวทางเลขดับของปูนะคะ ดับคือดับสนิทนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ ปูกับฟันนะคะทาพิสูจน์นะคะ ดับ72นะคะ ดับจนบ่มีหากพี่น้องบ่มีอีหลีนะคะ72เลขดังนะคะ งวดนี้นะคะเฮากับจังมารอติดตามเมืองอีกว่าเลขดับนะคะ ปูสิให้มาเป็นตัวใดนะคะ แต่ในคลิปนี้เฮาก็เอาเป็น นะคะสูตรลอยมาไล่เงินล้านไปก่อนนะคะเนาะ
สูตร ครับสำหรับอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบนะครับ FC ก็ติดตามได้ทุกช่องทางครับ มีอยู่นำกัน4ช่อง5ช่องนะครับ มีสบาผ้ารวย วิไลให้โชคบ่าวกุ้งผ้ารวย สาวลาวผ้ารวย สายเขมรผ้ารวยครับ
ค่ะ ติดตามได้นะคะ ในช่องทางนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
สรุปง่ายๆครับพี่น้องก็คือว่าปู่578ครับบ่ได้เฮ็ดคลิปอีกแล้วบ่ได้ถ่ายทำอีกแล้วครับผม
ค่ะปิดตำนานปู 578 นะคะเนาะ
ก็ให้พี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบเอาครับพี่น้อง
ค่ะ ให้พี่น้องใส่ดุลพินิจเอาเด้อค่ะคงสีจำกันได้นะคะ
ครับ
สูตรลอยมาไล่นะคะ มีอยู่แค่นะคะ อาจารย์เดียวนะคะ ที่พี่น้องได้ติดตามมานะคะเนาะที่เพิ่นเฮ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาก็สิมีพี่น้องที่โศกหมานอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์มาหลายนะคะ ให้ติดตามสูตรลอยมาไล่ของนะคะ ปูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะจังใดเฮาก็จังมารอติดตามเลขแนวทางเลขดับของปูอีกนะคะเนาะว่าปูสิฟันดับให้เป็นตัวใดนะคะเนาะดับคือดับสนิทนะคะ ดับมาหลายงวดแล้วพี่น้องเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันละพลาดนะคะเฮาจังมารอติดตามนะรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลองเบิ่งอีกนะคะ พี่น้องว่ารู้สึกว่านะคะเลขดังนะคะสิมาแล้วนะคะเนาะ ก็เบิ่งนำกันว่านะคะเลขแนวทางเลขดับของนะคะ อาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบนี่นะคะ เพิ่นสิท้าพิสูจน์เลขดับบอนะคะเนาะเพิ่นสิท้าพิสูจน์เลขดับบอนะคะเนาะคันเพิ่นท้าพิสูจน์เลขแนวทางเลขดับนะคะ ว่าดับอยู่นะคะสำหรับเลขดัง คืองวดที่ผ่านมา72ดังแห้งพี่น้องดังจนบ่มีนะคะหม่องสิซื้อนะคะเนาะดังจนเจ้ามือย่าน ดังจนเจ้ามือบ่รับนะคะ อาจารย์นะคะ วัดป่าสายฟ้าแลบเพิ่นท้าพิสูจน์นะคะเนาะว่า72ดับบ่มีฮอดหากนะพี่น้องดับสนิทแห้งนะคะจังใดเฮาก็ มารอติดตามนะคะน่าสิบ่เกินนะคะ อีกสักมือหนึงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอาจสิปล่อยแนวทางนะคะเลขดับออกมาให้เฮาก็ได้เนาะค่ะเนาะจังใดเฮาก็จังรอติดตามนะคะ ก็แนวทางเลขดับเนาะพี่น้องกองฉลากก็บ่ได้มีเลขดับค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดออกมานะคะ ดับสูตรของเพิ่นนะคะเนาะแล้วก็ดับอยู่อีหลีพี่น้องเนาะค่ะดับอยู่อีหลีนะคะ
ครับบ่ค่อยพลาดนะครับ
กาผู้ใดสำหรับรอเลขขันน้ำมนต์ ของเพิ่นก็มีคือเก่าครับงวดนี้ก็ติดตามรอติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
อืมค่ะ
ขันน้ำมนต์ก็ยังมีคือเก่าอยู่เด้อครับ
ค่ะเลขขันน้ำมนต์เฮาก็จังนะคะ มารอเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ของอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบครับผม
ค่ะ
ครับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องเฮาครับเพราะว่าทางช่องเฮา ไปติดตามหลายสำนักนะครับ เพื่อมีสำนักใดดลใจพี่น้องเฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ ทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์นะคะ ทุกการติดตามนะคะ ทุกการรับชมนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้แอดนะคะ ผู้ที่เขามานะคะคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ให้กำลังใจแอดนะคะ แอดอ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
ครับบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบเด้อครับก็ขอโทษขออภัยเพราะว่างานยุ่งหลายนะครับ
ค่ะ
บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบก็คือสิบ่ว่ากันแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
ค่ะ ค่ะFC นะคะท่านใดอยากให้ติดตามนะคะ แนวทางตัวเลขของสำนักใดนะคะก็คอมเมนต์นะคะ บอกแอดได้เลยนะคะเนาะเพราะว่าแอดก็จะนะคะ แต่ละงวดก็คือจะไปให้ครบทุกสำนักนะคะ แต่ว่าก็ช้าเร็วแน่นะคะ บางสำนักก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะเนาะเอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะแอดก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้มาพบเจอกันในคลิปหน้านะคะ ให้พี่น้องโชคหมานสุขุสุขคนให้ร่ำให้รวยด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ